ตั้งแต่คลอดลูกมาสองเดือนสิบเจ็ดวันผ่าคลอดนะคะทำหมันให้นมน้องนมแม่ล้วนประจำเดือนยังไม่มาเลยปกติไหมอ่านะคะเนาะถ้าตราบใดที่เรายังคงมีการที่ให้นมลูกนะคะเนาะฮอร์โมนของการที่เราให้นมลูกค่ะมันจะไปกดรังไข่ทำให้รังไข่อ่ะไม่ทำงานหรือทำงานได้ไม่เต็มที่คุณแม่ก็เลยจะเจอว่าประจำเดือนของคุณแม่มาช้ามาช้าในที่นี้ก็คือว่าอาจจะไม่มีเมนเลยนะตลอดระยะเวลาที่ให้นมบุตรหมายถึงว่าให้สองปีก็ไม่มีเมนสองปีอันนี้สามารถเจอได้หรือประจำเดือนของเราค่ะอาจจะมาช้าช้าในที่นี้ก็คือแบบ เจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนปีหนึ่งปีครึ่งอ่ะถึงประจำเดือนมาก็เจอได้นะคะหรือบางคนประจำเดือนมาเร็วก็เจอได้เช่นเดียวกันหรือว่าบางคนนะคะคือมาเดือนนี้ สองสาม เดือนไม่มาอีก สองสาม เดือนมา สองสาม เดือนไม่มาก็สามารถเจอได้เพราะว่าคือการที่เราค่ะมีน้ำนมไหลออกมาจากเต้านมมันมีฮอร์โมนของการสร้างน้ำนมเกิดขึ้นและในขณะเดียวกันนะคะมันจะทำให้รังไข่ของเราค่ะทำงานได้ไม่เต็มที่หรือไม่ทำงานก็เลยจะทำให้กดการทำงานของรังไข่เราก็เลยจะเจอว่าเราไม่มีประจำเดือนนะอืม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลิกให้นมลูกไปแล้วค่ะประจำเดือนของเราถึงจะกลับมาแบบทำงานได้ตามปกติเนาะ